สวัสดีครับ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีครับ ตอนนี้ก็ได้แก้ไขหม่องให้อาหารกับน้ำน้องทองพูนกับน้องทองทานแล้วเนาะครับเนาะ โดยการย้ายออกมาไว้ข้างนอกครับ ระเบียง เป็นระเบียงคอกครับ แล้วก็เกือก็มัดไว้ให้เพิ่นหม่องกินน้ำนี่แหละครับ เกือก็เอามัดไว้หม่องเพิ่นกินน้ำเนาะครับเนาะ แล้วก็ถาดหัวอาหารครับ แยกให้คนละอันเลยครับ สิได้บ่แย่งกัน แล้วก็น้ำก็อยู่ในกลางครับ ถ้าเกิดว่าย้ายออกมาแบบนี้แล้ว ยังขี้ใส่อีกก็สิขยับออกอีกหน่อยหนึ่งครับ แต่ว่าอาหารต้องเอาไว้ข้างนอกครับ เพราะว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นเขี่ยเนาะครับ เอาขาเขี่ยน่ะ ถ้าเอาวางไว้ข้างในคือกินแล้วเขี่ยมันก็เหี่ยทิ้งหมดครับ คว่ำทิ้งหมดครับ ก็เลยต้องย้ายออกมาไว้ข้างนอกทั้งหมดครับ ให้แต่เช้ารอบเดียวครับ กินได้จักพักหนึ่งมันก็พากันเขี่ยคว่ำ ก็ใช้เวลาปรับปรุงครับ ปรับปรุงแล้ว เสร็จแล้วก็จะค่อยได้เอาให้เพิ่นครับ เพิ่นก็เลยหิว กินใหญ่เลยครับตอนนี้ กินแบบเอร็ดอร่อยครับ น้องทองพูน น้องทองทานก็ใส่กะละมังใหญ่แน่ เป็นการเปิดช่องครับ เปิดช่องให้คอออกมาได้เนาะครับเนาะ บ่สูงเกินไปแล้วก็บ่ต่ำเกินไปนะครับ คุกเข่ากินได้สบายๆ ครับ น้องคุกเข่าทั้งสองโตครับ ก็เป็นการปรับไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ อันไหนที่มันดูแล้วมันยังบ่ทันเข้าที่เข้าทางก็สิปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ครับ ตามสถานการณ์ครับ เพิ่นใหญ่ขึ้นก็อาจสิปรับใหม่ครับ ถ้าเพิ่นใหญ่ขึ้นกว่าเก่า ช่างเพิ่นกำลังตอกเสาเข็มครับ ก็เหลืออีกประมาณ 10 ต้นครับ เสาเข็ม อีกประมาณ 10 ต้นก็น่าสิค่ำพอดีครับ มื้อนี้น่าจะตอกแล้ว งานหนักครับ งานใช้เสียงก็คืองานเสาเข็มครับ ตอกแล้วในมื้อที่น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นไปลำทางอื่นเนาะครับเนาะ เวลาได้กลับมาลำแถวศรีเกษมานอนพักผ่อนก็คือสิเสียงรบกวนก็สิบ่มีนะครับ เพราะว่าการตอกแต่ละทีก็คือสะเทือนครับ สะเทือนไปฮอดเฮือนเลยแหละครับ เสียต้นไม้ครับ ต้นไม้สั่นครับ สังกะสีสั่น แรงสั่นสะเทือนครับ กินดีครับ การออกแบบก็ถือว่าน่าจะได้ผลครับ เวลาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังก็ง่ายครับ บ่ต้องเปิดประตู บ่ต้องเข้าไปเอาข้างในเนาะครับเนาะ ย่างมาหม่องนี้ก็ยกไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ เวลาล้าง เวลาทำความสะอาดก็ง่ายครับ ส่วนกระป๋อง กระป๋องก็ยึดครับ ยึดใส่พื้นเลยครับ กะละมังก็ยึดครับ ใส่ตะปูตอกเลยครับผม แต่โถน้ำนี่เป็นแก้วครับ โถน้ำเป็นแก้วก็ยกไปเลยครับ ยกไปล้าง ยกไปล้างแล้วก็เอามาใหม่เนาะ อ้วนครับ มื้อนี้ได้กินดีครับ พุงใหญ่ครับมื้อนี้ กฐิน ยอดกฐิน ก้านกฐินก็หมดครับ ก็สิเหลือตั้งแต่ใบอะลางเนาะครับเนาะ ใบอะลางก็คือมื้ออื่นเช้ามาก็คือสิเกลี้ยงครับ คือมื้อวานที่เอาให้เพิ่นเนาะครับ ก็มายามมื้อเช้าก็เหลือแต่ก้าน เพิ่นก็กินแทะเล็มกินไปเรื่อยครับ แดดอ่อนๆ ครับมื้อนี้ มื้อนี้มีแดดอ่อนๆ ปู่เพิ่นกะกวาดถ่านต่อครับ กวาดไปเรื่อยๆ ครับ บ่ฮ้อน ถ้าฮ้อนเพิ่นเซาเพิ่นก็เข้ามาพักผ่อนเนาะครับเนาะ แต่อากาศมันก็พอเฮ็ดได้ครับ ดูแล้วตัวนี้น่าจะออกมาไกล ไกลโพดครับ น้องทองทาน น้องทองทานคือสิกินได้ครับ แต่น้องทองพูนก็เบิ่งแล้วเพิ่นได้ยืนกินเนาะครับเนาะ ก็อาจสิขยับเข้าไปหน่อย อาจจะขยับเข้าไปอีกนิดนึงได้ครับ ให้เพิ่นกินง่ายๆ เนาะครับ เนี่ยดูแล้ว เพราะว่าเพิ่นคุกเข่ากินครับ มันยังห่างเพิ่นอยู่ครับ ขยับเข้าไปได้ เดี๋ยวสิแก้ไขอยู่ครับ ครับ น้ำกับอาหารแบ่งกัน ถ้าสิกินน้ำก็คือยื่นมากินอาหารบ่ได้ครับ ต้องกินน้ำ กินอาหาร ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ซับสไครบ์ก็ขยับขึ้นเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ FC น้องทองพูนเนาะครับเนาะ ที่เข้ามากดติดตามให้กำลังใจแอดมินบ่าวโทนครับ หรือบังหนองคูครับ ขอบคุณทุกคำแนะนำครับ มีอิหยังก็แนะนำแอดมินมาได้เด้อครับเด้อ ผมสินำไปปรับปรุงพัฒนาต่อไปครับ อันไหนที่ผมบ่ได้ตอบก็บางทีก็มันอาจสิตอบยากเนาะครับเนาะ ตอบออกสื่อบ่ได้แน่ หรือว่าตอบแล้วก็อาจสิบ่ถูกใจไผหลายๆ คน บางเรื่องก็อาจสิตอบได้ บางเรื่องก็อาจสิตอบบ่ได้ ก็อ่านทุกคอมเมนต์ครับ ผมสิเข้าไปอ่าน เข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ ฝากกดติดตามช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ถ่ายทำการเคลื่อนไหวทางบ้านน้องเนาะครับเนาะ ทางบ้าน การเคลื่อนไหวของสัตว์เลี้ยงของเพิ่นครับ บ่ว่าสิเป็นแพะ แบ้นี่ล่ะ กบ ปลา หมาแมวครับ แล้วก็การสร้างเฮือนของเพิ่นเนาะครับเนาะ ไปฮอดไสแต่ละมื้อแต่ละมื้อ ผมก็สิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ